สวัสดียามเช้าคือเก่าพี่น้อง แม่ได้การอยู่เด้ครับ สองร่องพอแล้วครับมื้อนี้ แต่เฮาบ่ได้หลายปานใด ได้ส่ำๆ กันนะครับ สูสีกันทุกมื้อ มองกะคองทุกมื้อครับ โอ้ ตาย ปลากดฮอกน้อยมื้อนี้ มันน้ำขึ้นครับพี่น้อง น้อยนึง หยุดเลย ปลากดใหญ่บ่เห็นเลย ซุมื้อว่า 5-6 ตัวโลเนาะ มา มีแต่ตัวงามๆ อยู่เลยพี่น้องเด้ ปลา พอได้กินครับ ลงไปตี 4 ครับพี่น้อง ขึ้นมาฮอดบ้านก็ 6 โมง แมงปอออก โอ้ย ตาย อยู่บ่ได้เลย มา ปลาจ่อนปลาหน้าหนูพี่น้อง คักขนาด โอ้ย ไว้ปิ้ง นี่ครับ ปลากด มันพันจองแล้วครับนี่ จองไว้แต่เมื่อวานนี้ครับ จองโลด แต่บ่ย้าน บ่ได้มื้อนี้ก็มื้อใหม่ เอา บอกมาโลด บางคนว่าขี้สะแหนงเอาก็อย่า เขาเจ้าจองแล้วก็แฮงได้แฮงคักบ่ พุ้นน่ะ รายการดูให้พี่น้องนี่ เดี๋ยวตัวงามๆ ครับนี่ แล้วนะ ขายปลากดนี่นะครับ กับปลาขาว เพิ่นว่าเพิ่นเอาไปย่างเนาะ อย่าเละ อย่าเละนะ มันเอาไปย่างแล้ววะ เมื่อก่อนเราคอมเมนต์มานะ วันนั้นบ่ทันครับน้อง มันเฟซบุ๊กเนาะ ปลากดนี่นะขายให้เรา ขายโล 150 ครับ ปลากดนี่ ปันกันกิน พอได้ค่ามองคืนครับ ทุกมื้อได้ตัวประมาณนี้ เจ็ดแปดตัวมาโล เป็นตะปวดพี่น้อง อันนี้ได้ตัวน้อยมานี่ ได้ลูกปลามานี่ ลูกปลาพันปลา ได้ดอกครับ จัก 6-7 ขีด 11 12 ตัวพอได้ครับนี่ โอ้ แต่ว่าตัวน้อยลงน้อยลงพี่น้อง ก็บ่น้อยปานเลยครับ พอดีตัวงามๆ ครับนี่ ปลากด เนี่ย อันนี้ก็ปลาจ่อนก็สิไว้กินครับ มันบ่หลาย สี่ห้าตัวครับ เนี่ยก็ขาย ปลาขาวก็ขายแล้วก็แล้วล่ะครับ นี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเด้อครับเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ ยามเช้าไล่มองครับเนาะ ปลาหนู ปลาขาวครับนี่ รายการอยู่เด้อครับนี่ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับผม